สวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้องครับตอนนี้เราอยู่กันที่จังหวัดยโสธรนะครับพอดีมาส่งอาหารเป็นรอบที่สองนะครับให้พี่นิวัฒน์นะครับอันนี้ก็เอาอาหารลงนะครับยังไม่เสร็จนะครับ เมื่อเช้าก็ลงที่ สารคามนะครับบลบือนะครับสองตันแล้วก็มาเอามาให้พี่นิวัฒน์สองตันครับ อันนี้จะเป็น วัวที่กินอาหารลดต้นทุนนะครับมาหนึ่งเดือนนะครับเนี่ยครับ จะเริ่มมีเนื้อมีหนังนะครับค่อนข้างมาเยอะนะครับเนี่ยครับ เริ่มดีขึ้น อันนี้ก็เอาอาหารมาก็เอามาล่อนะครับผสมกันนะครับแล้วก็ล่อ ให้เขากินลองถ่ายให้พี่น้องชมนะครับนี่ครับจากที่ถ่ายไปครั้งที่แล้วนะครับจากที่ผอมๆนะวันนี้เนื้อท้ายเริ่มมาแล้วนะครับนี่ครับ เนื้อท้ายเริ่มมา เริ่มดูดีขึ้นมานะครับ นี่ครับให้พี่น้องชมเป็นแนวทางนะครับ ตัวนี้ค่อนข้างสวยนะครับเป็นวัวสาว วันนี้พี่นิวัฒน์ไม่อยู่นะครับติดธุระนะครับก็เลย ผมก็เลยทำหน้าที่นะครับถ่ายให้พี่น้องชมนะครับ ทีละตัวดูความคืบหน้านะครับ เริ่มเริ่มมาแล้วนะครับ เริ่มอ้วนแล้วครับเนี่ยครับ เริ่มอ้วนแล้ว สีเขาจะดีครับผิวเขาจะมันครับนี่ครับ ผิวค่อนข้างมัน นะกินเลยลูก นะครับ อันนี้เป็นวัวเล็กนะครับหย่านมแล้วนะครับเนี่ยครับ จะไม่โทรมนะครับ เดี๋ยวจะหาดูคลิปเก่าๆไม่แน่ใจว่า ยังยังเหลืออยู่ไหมครับจะได้แปะให้พี่น้องชมนะครับนี่ครับ เนื้อหนังมาค่อนข้างดีครับนี่ครับสีมานะครับจากที่ผมผอมเดือนเดียวนะครับนี่ครับ สีมาสีดีเนื้อตูดมา อันนี้ตัวผู้ครับ ตัวผู้
บ่เลยเพื่อนกันเที่ยว
แม่ครับไอตัวน้อยนี่ให้กินวันละจักถ้วยครับแม่
เช้าสองเย็น
อ๋อเช้าสองเย็นสองแม่เขากล้องจักหน่อยไหม
ไม่ไม่
<laughs> แต่ว่าเขาหย่านมก็ไม่โทรมเนอะแม่เนาะ ครับดูสีสันดี สีสันดีเลยตัวนี้ครับ
ตอนนี้ระหว่างขาดหัวผ่านถ้าตอนเย็นแกจะกินแล้วก็ ท้องจะตึง
ครับอันอันนี้คือมันช่วงกลางวันนะแม่เนาะก็ถือว่าล่อๆพอถ่ายให้พี่น้องชมครับ โอ้สีดีเนาะแม่เนาะตัวนี้ครับ ครับสีดีอ้วนสมบูรณ์เลยมันกินเก่งเหรอครับแม่
เก่งมันกินหมดนะลูกเอา
อ๋อ
เช้าสองตัก
เช้าสองตักเย็นสองตักนะครับไม่โทรม ขนาดแยกนมนะแม่เนาะไม่โทรมถือว่าโอเคเลยแม่ขนาดนี้ครับ
นี่ไงแม่แก
ตัวไหนแม่เขาครับ
นี่แม่แก
อ๋อนี่นี่คือแม่เขาตัวนี้นี่ครับ แม่เขาสวยแม่เขาสีแดงสวยเลยแม่เขาน่าจะ เอฟ หนึ่ง อ๋อแม่เขา เอฟ หนึ่ง ตัวเขาเป็น เอฟ สอง ครับ แม่สวยลูกออกมาก็หวังผลเอออย่างนี้เจ้าของพ่อชื่นใจหน่อยนะแม่เนาะ สวยเลยครับตัวนี้ครับถ้าสมัยแต่ก่อนโอ้ยหลายบาท
พี่พี่เขาต้องอยู่อยู่คอกโน้นเขามาเอาไปแล้ว
อ๋อขายไปแล้วเหรอครับแม่อ๋อ
เพื่อนที่ทำงานเพื่อนที่ทำงานเขาอยากไปทำแม่พันธุ์
ครับ
มันเพิ่งเป็นสาวเป็นพี่ของตัวนี้
แต่ถ้าบางทีไอพี่น้องเกษตรกรเขาเลี้ยงมันผอมอยู่มันก็ดูไม่สวยเนาะแม่เนาะวัวถ้าเกิดว่าบำรุงเขาสักหน่อยก่อนขายให้มันดูดีสักหน่อยพอได้ราคาสักหน่อยแต่อย่างนี้สวยเลยครับนี่
เขาที่ทำงานกับคุณวัดนั่นแหละเขามาดูเขาก็ชอบเขาก็
ครับ อ๋อพอแบ่งปันกันไป
เขาอยากไปทำแม่พันธุ์ว่างั้นเขาอยากได้ช็อกโกแลต
ดูดูดีกว่าเดิมค่อนข้างเยอะครับ ดูดีกว่าเดือนที่แล้วเพราะว่า เขาได้กินอาหารที่มีพวกวิตามินแร่ธาตุครับแล้วก็โปรตีน
เอามันก็มันก็กินดีอยู่นะลูก
ค่อนข้างสูง ครับ ดูแล้วมันกินเก่งทุกตัวนะครับแม่
กินเก่งทุกตัว นี่อันนี้ให้กินขนาดใหม่ๆยังไม่เคยกินมันก็กินดี
ใสผิดหูผิดตาขึ้นมาเลยบางตัว มีแปลงหญ้านะแม่เนาะมีแปลงหญ้าแล้วก็ มีอาหารเสริมช่วยเขา แล้วก็มีฟางให้กิน ตัวนี้ก็มาดีครับตัวนี้เริ่มมาดีแล้วครับเนี่ย ผมก็ลืมแล้วว่าเป็นลูกตัวไหนนะครับ
มันอยู่คอกในเป็นแม่ อยู่คอกในเป็น
อ๋อแม่มันอยู่คอกในครับพ่อ ครับ
อยู่คอกในคงจะมี
กินเก่งกินดีแป๊บเดียวอ้วนเลยตัวนี้ นะครับพี่น้องลองดูเอาครับเนี่ย ถ้าใครที่อยู่ใกล้ๆตลาดทำวัวเอาวัวโค้งมาขุนขายผมก็ว่าน่าจะเหมาะนะครับประมาณสองเดือนสองเดือนขายได้สัก กำไรตัวละสองสามพันก็น่าจะโอเคแล้วครับเนี่ย สองเดือนน่าจะได้ครับสองพันสามพัน กินค่อนข้างเก่ง ตัวนี้อ้วนกว่าเดิมเยอะเลย ตัวนี้มันอ้วนกว่าเดิมเยอะมากเลยนะครับแม่นี่ครับเนี่ยครับหลังมาแค่เดือนเดียวเอง ให้พี่น้องชมข้างหลังก่อนเนี่ย แปลกตาเลยเนาะแม่เนาะ <laughs> เมื่อก่อนแม่ใช้อาหารเท่าไหร่ครับสิบหกเปอร์เซ็นต์เหรอครับ
เมื่อเมื่อเมื่อก่อนก็ไม่ค่อยได้ใช้อาหารนะ
ครับ เพราะพอได้เสริมบ้าง
พอได้เสริมบ้าง
แต่บางทีอาหารมันแพงเราจะให้กินเยอะเหมือนอันนี้มันก็ไม่ได้นะแม่เนาะใช่ใช่พอพอให้กินคิดตัวเงินเท่ากันอันนี้มันก็จะดีกว่าตรงที่มันมันมันจะใสกว่าครับ
ไม่ได้ไม่ได้
โอ้แต่ละตัว ไม่ไม่ต้องห่วง มีแต่จะไม่พอกิน <laughs> เออกินดี เดี๋ยวตอนแม่เอาให้ก็ค่อยผสมกันนะครับแม่ผสมกันเอา
ใหม่ๆก็ผสมก่อนเนาะ
ครับผสมก่อน แต่จริงๆมันผสมมาแล้วแหละแม่แต่ว่าถ้าเราผสมเพิ่มไอ้ความหอมช่วยสักหน่อยก็จะดีครับมันจะได้กินเก่งๆหน่อย เดี๋ยวพาพี่น้องไปชมฝั่งนู้นนะครับ ฝั่งนู้นพี่นิวัฒน์สร้างโรงเรือนไว้แล้วครับ ครั้งที่แล้วมายังไม่ทันสร้างครับ ยังเป็นพื้นที่โล่งๆอยู่ นี่ครับ พอถ้าพี่น้อง พอมีทุนนะครับก็ซื้อถ้ามีคนดูแลให้นะครับก็ให้คุณพ่อคุณแม่ดูแลให้ได้นะครับ ถ้าใครพอมีคุณพ่อคุณแม่ดูให้นะครับนี่ครับ ค่อยๆเก็บค่อยๆทำไป เวลาเราขาดเหลือบางทีมันก็ช่วยเราได้ครับวัว บางทีค่าเทอมไม่พอบางที เราต้องการเงินก้อนไปทำโน่นทำนี่นะครับ โอ้แม่ตัวนี้ใหญ่ครับเนี่ย โครงใหญ่เลยครับตัวนี้ ลูกก็เริ่มใสขึ้นมาแล้วครับเนี่ยครับใหญ่ตัวนี้ อันนี้จะเป็นแปลงหญ้าครับแปลงหญ้าของพินิวัฒน์ฝั่งนู้นนะครับ การการจัดการค่อนข้างดีครับเนี่ยครับ การจัดการของพินิวัฒน์ค่อนข้างดีพื้นที่ค่อนข้างดี ถ้าพี่น้องท่านใดอยู่แถวๆยโสก็ มา ชมตัวอย่างของพี่นิวัฒน์ก็ได้ครับเพื่อจะได้เป็น แนวทางนะครับเป็นแนวทางไปปรับใช้ให้มันเหมาะกับพี่น้องนะครับ ฝั่งนู้นจะเป็นโรงเรือนครับโรงเรือน วัวอยู่ฝั่งนู้นก็มีนะครับแล้วก็ฟางตรงกลางนะครับ แล้วก็จะมีหญ้าแพงโกล่าเนี่ยครับ แพงโกล่ามันโดนน้ำครับมันก็จะไม่สวยเท่าไหร่ เนี่ยครับเดือนนึง เนื้อมาค่อนข้างดีนะครับอันนี้ไม่ได้กินเยอะนะครับถ้ากินเยอะกินเต็มที่ก็จะ สองเดือนยังไงก็ได้ขายครับเนี่ยครับ
ข้างในตัวข้างในยิ่งผอมท้องผอมมันมันก็ อ้วนขึ้นอยู่นะ
ตัวไหนครับแม่
ดูฝั่งนี้
อ๋อเดี๋ยวให้แม่พาไปชมก่อนครับ อันนี้พ่อทำปุ๋ยหมักเหรอครับ
นี่เก็บเก็บ มาเก็บไว้ เก็บ
อ๋อ
เก็บออกจากคอกนะลูกไม่ให้มันแฉะ
ครับ
แล้วก็มันแห้งก็ขายขาย
อ๋อขายได้ด้วยนะครับน้อง
ขายดีด้วย
อ๋อหมักไปในตัวด้วยนะครับพ่อ อันนี้ก็จะเป็นฟางเป็นทุ่งนา บรรยากาศ
อันนี้แม่ของตัวผู้ไงลูก
ครับ อ๋ออันนี้จะเป็นแม่ของตัวผู้โอ้ เนื้อเข้ามาเยอะมันดูดีครับแม่เฟรมเขาใหญ่
ของ ของด้วย
ใช่ครับโอ้
อันนี้อันนี้ลูกลูกของตัวนั้นน่ะแม่แกก็อ้วนเลย
ครับเพราะว่าก่อนที่จะมาลงให้แม่เนี่ยผมไปลงอยู่ที่คอกของพี่ที่เอ่อบรบือเนี่ยครับสารคามเป็นวัวเฟรมใหญ่อย่างนี้แหละครับมันจะใหญ่กว่านี้อีกพอเนื้อมาทีนี้มันมันสวยเลย วัวเฟรมใหญ่ อันนี้เป็นลูกเข้าแล้วครับ
ลูกตัวนั้น
อ๋อลูกตัวอยู่ข้างในโอ้มีแต่ลูกอ้วนเนี่ยครับมาชุดนี้
อ้วนตัวนี้ก็อ้วนขึ้นแล้วเมื่อก่อนผอม
ครับ อ๋อ พวกพวกแม่พันธุ์แม่ให้วันละกี่ตักครับ
วันละห้าตักตอนตอนนี้เขาบอกว่าสิ้นเดือนแล้วเขาเขากำลังจะปล่อยออกแล้วไง
เดี๋ยวนะ นู่นอ่ะ อ๋อห้าแค่ห้าตัก
ให้ ค่ะ
ห้าตักถึงกี่ถึงสามโลไหมครับแม่ครับ
ถึงถึงลูก
ประมาณสามโล
สามสี่โลนี่
ครับโอ้มันอ้วนขึ้นมาทัน ดูแปลกตาไปเลยนะครับเนาะ
นี่ตัวตัวนี้เมื่อก่อนมันมันคลอดลูกแล้ว
ครับ
ลูกมันมันลูกมันตายมาตั้งแต่ในท้องมันผอมมาตอนนี้
ครับ นี่ตัวนี้
โตขึ้นแล้ว
เริ่มอ้วนแล้ว
อ้วนแล้ว
ข้อดีของวัวเฟรมใหญ่มันอย่างนี้เนาะแม่เนาะพอพอเนื้อมันมามันมันใหญ่นะครับเนาะ
พอมันพอเนื้อมันมามันก็ใหญ่
ครับ เนี่ยพอเนื้อมันมามันใหญ่ถ้าพี่น้องอยู่ใกล้ๆตลาด ไปเอาวัวโครงใหญ่ๆมาขุนขายผมก็มันไวครับหลายๆเจ้าเขาก็ทำกัน เพราะว่าการเลี้ยงไอ้ต้นน้ำบางทีมันก็ยุ่งยากนะแม่เนาะกว่าจะได้ลูกบางทีมันก็ตายมั่งอะไรมั่งผสมไม่ติดมั่ง
เออ เนี่ยลูกแกตายมาแต่ในท้องเพราะว่าแกเป็น เพิ่งเพิ่งคลอดลูกแรกนะทีนี้เราเราเราไม่ได้ดูใกล้ชิดเราก็เผลอไปเราไม่ได้ดูด้วย
ครับ ครับ บางทีเราเราไม่ได้เห็นเนาะแม่เนาะ
เออลูกมันก็ตัวโตด้วยนะลูก
มันออกไม่ได้ใช่ไหมครับ
ออกไม่ได้
อ๋อ
นั่นท้ายมันเป็นท้ายเล็กๆมันมัน
เนื้อตัวเริ่มมาทุกตัวเลย เดือนหนึ่งเนาะแม่เนาะเห็นผล แต่ตัวนี้ตัวนี้ค่อนข้างจะเด่นกว่าเพื่อนนะครับเนี่ยครับ เนี่ยครับตัวเนี้ย ผมว่ามันใสกว่าทุกตัวนะครับแม่เนี่ยครับ
แต่แต่แต่แกแกจะเป็นวัวที่แก่ที่สุดในคอก
ครับอ๋ออายุเขาดีกว่าเพื่อน
ค่ะอายุมากกว่าเพื่อน
ครับ ผิวพรรณเนื้อตรงเนื้อตูดเริ่มมาแล้ว
แกก็ให้ลูกสวยลูกแกก็เป็นสีแดงอย่างนี้
อันนี้พี่นิวัฒน์จะขายออกเหรอแม่
ค่ะ
อ๋อ
ก็คือพวกนี้แกจะขายออกแล้ว
ครับ
แกจะเหลือที่จะเอาไว้
เอาไว้ทำแม่พันธุ์ต่างหากเนาะครับเนาะคัดไว้
ทำแม่พันธุ์ก็คือจะไปไว้คอกโน้น
อ๋อ
ก็ปล่อยแปลงเลยไงลูก
ทีนี้ก็ฝั่งนู้นก็คือไปปล่อยแปลง
ค่ะฝั่ง
ฝั่งนี้เราก็ทำวัวขุนครับ
ก็เหมือนที่ลูกว่าเนี่ยแหละมีตังก็เออ
พอขยับขยายไปเนาะแม่เนาะครับใช่เราพอได้ทำทุนก่อน
ตัวติดตัวก่อน มันก็ใช้ไปหลายอย่างเนาะลูกก็ไปเรียนหนังสือ
โอ้มีแต่รายจ่ายมีแต่มันจะไม่พอครับแม่ผมหาสองคนก็ยัง <laughs> มีแต่จะขาด <laughs> โอ้แต่ตัวนี้ก็มาดีครับเนี่ยมาดีมากเลย ผิวผิวมาตูดเริ่มมา
ลูกแกก็อยู่ กรุงเทพทั้งสองคนค่าใช้จ่าย
ถ้าได้อย่างนี้พอเจ้าของชื่นใจหน่อยเนาะแม่เนาะเห็นขุนไปแล้วมันเห็นผลเนาะใช่ครับในเรื่องของหนึ่งแหละราคาสองไอ้คุณภาพที่เราเห็นความแตกต่างมันเนาะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวคลิปนี้ก็จากลาพี่น้องไปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ